รถซิ่งขวัญใจวัยรุ่นครับคันนี้นะครับทำมาครบจบแล้วครับที่คันนี้ Honda Civic อี จี สีเทาลัมโบโหลดเตี้ยล้อดำล้อสิบห้านะครับแหมมีสปอยเลอร์ครบเครื่องรอบคันเจ้าของไม่ให้ข้อมูลอะไรเอาไว้เลยบอกแต่ว่ารถพร้อมใช้ต้องดูรูปกันเอาเองนะครับ จากสภาพที่เห็น ไม่มีข้อติณเวลานี้นะครับไม่มีข้อติเลยเบาะก็เป็นตัวนอกโดดเด่นก็สีสันสวยทันสมัยนะครับ เทาลัมโบเดินเส้นสีดำตัดเทาดำอย่างนี้มันหล่อเข้มข้นอยู่แล้วคันนี้นะดูสิทั้งสองด้านสีเงากิ๊บเจ้าของไม่ลงอะไรไว้เลยครับไม่แจ้งรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นคือมั่นใจว่ารถตัวเองเจ๋งว่างั้นแล้วก็ ในมุมมองก็น่าจะเป็นลักษณะว่าอยากให้ติดต่อไปมากกว่านะครับพูดคุยคัดกรองคนซื้อซะให้เสร็จสรรพนะอยากรู้อะไรโทรมาคุยมาลองรถเลยนะ เกียร์ออโต้ ข้างในเรียบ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 นี่คืออาจจะไม่ได้ทำอะไรมาเลยตั้งแต่แรกหรือไม่ก็อาจจะถอดของแต่งออกไปอันนี้เรา ผมก็ไม่รู้นะให้คำตอบอะไรไม่ได้นะครับ สภาพนี้ครับ ทะเบียนก็สวยนะหนึ่งสามสามศูนย์นะครับ <coughs> เลขคู่ อ่า เออเอ้า ทำไม อ่าไม่มั่นใจนะทำไมฝาหม้อกรองอากาศมันเป็นรุ่นนี้มันเป็นรุ่นคาบูเหรอ ยังหลงเหลืออยู่อีกเหรอสภาพนี้เนี่ย ไม่น่าเชื่อ ไม่มั่นใจนะครับว่าใช่หรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้แจ้งสเปคนะครับแต่ที่เห็นเห็นเนี่ยเบาะตัวนอกครับเบาะตัวนอกเป็นขาเดียวอย่างเงี้ยนะครับแขนเดียวเขาเรียกแขนเดียว ที่เหลือไทยสภาพภายในเรียบร้อยนะ ดูเรียบร้อยดูแล้วอาจจะเป็นรถบ้านอาจจะเป็นรถบ้านนะครับแล้วก็คือมันอาจจะเก่าถึงอายุมันเจ้าของก็เลยลงทุนสักก้อนหนึ่งทำสีใหม่จัดทรงให้มันเรียบร้อยนะครับแต่งพอให้รู้สึกว่าได้แต่งสายหล่อเรียบร้อยนะครับแล้วก็อาจจะขายทิ้งเอาเงินคืนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ไม่งั้นอีกทีก็หลุดไปเป็นรถซิ่งเลยก็ต้องไปดูครับต้องไปดูจริงๆสรุปภาพรวมยังไงซะรถคันนี้ก็ยังน่าสนใจแต่ต้องไปดูนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูเรามาดูราคากันก่อนครับผมฮะแหม วับปุ๊บ เออรถชื่อเล็กเจ้าของรถชื่อเล็กครับราคาครับ เก้าหมื่น บาทครับผม Honda Civic อี จี ตัวนี้นะครับทำใหม่ทั้งคันเกียร์ออโต้ดูแล้วเป็นรถธรรมดาสายหล่อแต่งสีสันสวยงามนะครับ เก้าหมื่น บาทครับ เก้าหมื่น บาทถ้าคิดว่าใช่ถูกใจอยากได้รถสภาพเดิมๆเรียบร้อยก็คันนี้ก็น่าสนใจ ติดต่อหาเจ้าของตามลิงก์ด้านล่างนะครับขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับแล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ